สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงครับ มาทักทายมื้อนี้ กับการทำงาน ประกอบเจ้าตัวนี้นะครับ อาจารย์ดาวหายไปไหน อาจารย์ปริญญาไม่สบาย ไหมทองต้องทำงานคนเดียว ใช่หรอ S E S หนึ่ง S เจ็ดหนึ่งแปดบ่ การประกอบ การประกอบ พี่น้องเนาะ มาดูการทำงานกัน เดี๋ยวจะประกอบเจ้าตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ ฝาลำโพงไหม แม่ทางก่อน เข้าครับพี่น้องครับ เข้า เอาแล้วครับพี่น้องครับ ดูผสมกัน แรกเราต้องเอาตัวนี้เข้าก่อนอ๋อใส่ไปใส่เบิด ชึบ เดี๋ยวพี่น้องเด้อ อ๋อ ที่ฝุ่นครับพี่น้องยามเฮ็ดนี่เราต้องปิดแมสจักหน่อย ตึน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  ครีมไปไหนน้อนี่เนาะ กล่องเครื่องมือ กล่องเครื่องมือ หาอุปกรณ์กันครับพี่น้อง ทำความสะอาดลานไม้อาจารย์บ่อยู่ครับ วันนี้ไหมทองมาประกอบตัวนี้ อาจารย์ปริญญาบ่สำบายครับพี่น้องครับ อาจารย์ดาวไปธุระ อยู่ไสนอคิม ชึบ มาเบิ่งครับ ตัวนี้ลง ปั๊บเนาะพี่น้องครับ มาเอาไปไหม โอ้ ตัวนี้ลงไป ครับ เรียบร้อยไปหนึ่งข้าง อ่าฝาครอบลำโพงเนาะครับพี่น้อง แม่มันคือพันกันกันแต่ ตัวนี้ครับ เอาลงไป ตัวนี้ก็เอาลงไป พี่น้องครับ เป็นฝาขอบเนาะเอาไปพ่นสีไหม แต่เครื่องมือหายพี่น้องครับ บ่ได้หายแต่ว่าผู้เมียนเนาะ อาจารย์บ่อยู่ นะ นาน นี่ ครับ จะมาโอ้ฝาขอบลง นาน มันจะมีอยู่ร่องนี้ครับร่องหนึ่ง นี่พี่น้องครับ รีวิวการประกอบเครื่องคีย์บอร์ดแต่ละรุ่นรุ่นรุ่นเนาะ ครับบรรยากาศร้านมื้อนี้เงียบเหงาซะเหลือเกิน <laughs> อยู่ผู้เดียวเนาะ มาเบิ่งตรงนี้ ก่อน เครื่องทำงานเฮา เนาะพี่น้องครับ แล้วเฮาก็สิมา ประกอบเจ้าเนี่ย ตัวข้างล่าง แล้วก็ตัวข้างบนเข้ากัน เศร้าเหียบๆ มาเบิ่งครับว่าที่นี่ ชื่อ ครับพี่น้องครับตรงนี้และตรงนี้ ครับพี่น้องครับมาเบิ่ง ใส่ลำโพง เนี่ย ปั๊บเข้านี่ ปึ๊บ เนี่ย นี่ครับตรงนี้เป็นโอ้ย เครื่องมือบ่เห็นครับพี่น้องครับ ปกติใส่ประจำจะมีหม่อง นี่ไว้ แต่เพิ่นบ่อยู่ติบัดนี้ ตายแล้ว เอาพี่น้องฝากไว้ส่ำนี้ครับ ในการทำงานมื้อนี้อยู่ร้านสไตล์มิวสิกเนาะ ประกอบเจ้าตัวนี้เข้าคืน นะครับแล้วเราก็จัง มาบอกกันในคลิปหน้านะครับพี่น้องบ๊ายบาย